ผมท้าวทรงคนมักเลาะ มื้อนี้ก็สิ หลังจากเลิกการเลิกงานแล้วก็สิเลาะคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ ชีวิตผมก็เลิกงานมาก็บ่มีหยังดอก ก็พาหมาออกไปย่างตามปกติครับ ไป เร็ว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  รถมาแล้ว รถมาแล้ว มันเป็นชีวิตหลังเลิกงานของผมครับ ที่ต้องทำกิจวัตรประจำวันแต่ละมื้อ ไปกับหมาน้อยตัวนี้แหละครับ น้องหมานี่ล่ะ ไปไหนมา
มีความสุขเนาะ จูงหมาเล่นเนาะ
เซลฟี่พร้อม เซลฟี่พร้อม <laughs> ตะวัด บวชโดนแล้วบ่ ลูกชาย
เขาพรรษานี่
ของเขาพรรษานั่น บันทึกภาพนำเด้
โอ้
เอาลงช่องนำเด้นี่
โอ้ เขาถ่ายไปเขาเบิ่ง
ว่ามันย่างไปเหี่ยว
โอ้ยเนี่ย
ตัวผู้
ตัวเมียว่าหา
หึ อย่างว่าออกมาเป็นลูกบ่ยากอีกเด้ เลี้ยงนี่
โอ้ย เฮาได้ขายลูก
ขายบ่ โอ้ บ่ บ่
ตัวนึงมันถืกๆ เล่นเนาะ
ประมาณพันพุ้นนะ ประมาณพุ้นนะ
ไหนว่าพัน
จักแล้ว <laughs> กะเอา
โอ้ย
นี่แพงกูหันอยู่
แพงเลยเนาะ
โอ้โหแล้ว นี่หายมันจะได้บ่จะให้เอามา เอามาหยัง เอานี้ เอานี้ไป
ฉีดยาเทื่อละเทื่อมันถืกๆ เด้อพ่อ
ยากเว้ย เอามา ต้องได้เลี้ยงมัน ไปในบ้านพุ้นบ้านนี่ เยี่ยวใส่บ้านอีก โอ้
ใครที่บ่เปิดแอร์มันเนาะ
โอ้ย บ่มีแอร์ดอก <laughs> มีแต่พัดลมนี่ล่ะ พัดลมก็บ่ได้เปิด หัวมันได้หมาเว้ย
โอ้ย
โอ้ย ผู้เขาหาเขาเฮ็ดอีหลีเนาะ
เฮ็ดแล้ว
เปิดแอร์นอนในห้องแอร์
หมาขี้ฮ้อนเด้นี่
แม่นนะ
หมาขี้ฮ้อนเด้นี่
อ่ะ บรรยากาศ เบิ่งบรรยากาศยามแลง <laughs> เขาเจ้าออกกำลังกายแล่นยบยบยบ อันนี้ก็ได้แต่จูงหมาแล้วนี่ก็ได้ <laughs> จูงน้องหมาเล่น โอ้ย ไปไปไป ไป คือเก่าล่ะครับพี่น้อง พาหมาออกไปย่าง โอ้ พาน้องหมาออกไปย่าง ชีวิตผม สบายสบาย บรรยากาศยามเย็น หลังเลิกงาน ศูนย์ลาว ศูนย์ลาวใหญ่ กว้างไกลไพศาล ฟู อาฟูเอ้ย อาฟูเอ้ย อ่ะ กลับบ้าน ชีวิตผมก็มีซ้ำนี่แหละครับ <laughs> พาหมาออกมาเลาะแล้วก็สิไปเล่นเปตองบ้าน บรรยากาศยามแลง <laughs> รถแล่นไปแล่นมา เออ พ่อผู้นั้นพ่อผู้นี้ก็ได้บอกนั่นผู้นั้นผู้นี้ไป บรรยากาศยามแลงก็สิประมาณนี้แหละครับ พี่น้องเอ้ย อาฟูเอ้ย